โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดได้ถูกกำหนดแก่พวกท่านแล้ว เช่นเดียวกันกับที่ได้ถูกกำหนดแก่บรรดาคนก่อนหน้าพวกท่าน เพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรง อัลบากอเราะห์ กลุ่ม FITYATULHAQ สาขาสตูลร่วมกับกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติสาขาสตูลและไวท์ชาแนลขอเชิญพี่น้องทุกท่านเข้าร่วมอบรมเตรียมความพร้อม สู่แขกสำคัญกับงาน เราดีใจเมื่อเราะมาฎอนมาถึงครั้งที่ สอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมร้อยปี โรงเรียนสตูลวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ฟังอบรมสดพิเศษกับเชคริดออะห์มัดซามาดี และอาจารย์ซิดดีกมุฮัมมัดซาอีด เริ่มอบรมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที บัตรราคา หนึ่งร้อย บาท ติดต่อจองบัตร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สนับสนุนโดยร้านไอวันสตูดิโอ ร้านครีเอทีฟมีเดีย ร้านมาแกนข้าวแกงทอดฮาลาล โรงเรียนทอฝันโรจนวิทย์ ยมทสตูล อาบังล่องแก่ง และมูลนิธิรัศมีจรัสแสงเพื่อความดี